2.3 เดคาร์ต คศ 1596 ถึง คศ 1650 พศ 2139 ถึง พศ 2193 เรเน่ เดคาร์ตเป็นนักปรัชญาและนักคณิตศาสตร์ฝรั่งเศส เกิดที่ฝรั่งเศสในสกุลชนชั้นกลางที่ร่ำรวย ได้รับการศึกษาอย่างดีกับพระนิกายเชซุย เมื่อเรียนจบแล้ว เดคาร์ตลังเลใจในการเลือกอาชีพอยู่นาน ในที่สุดก็ไปเป็นทหารอาสาในกองทัพต่างๆอยู่พักหนึ่ง และเดินทางไปประเทศยุโรปหลายประเทศ ตั้งแต่คศ 1629 ไปอยู่ที่ฮอลแลนด์ และพักอยู่ 20 ปี เดคาร์ตได้เขียนหนังสือวิทยาศาสตร์ และหนังสือปรัชญาหลายเล่ม รวมทั้งโต้ตอบกับนักปรัชญาทั่วยุโรป ในที่สุดพระราชินีคริสตินแห่งสวีเดน เชิญไปอยู่ที่สต็อกโฮล์ม แต่เดคาร์ตปอดบวม และถึงแก่กรรม 5 เดือนหลังจากที่ไปถึง ด้วยเหตุที่การมีกฎมากๆ มักทำให้ความชั่วหาข้อแก้ตัวได้ ฉะนั้นรัฐจะมีระเบียบกว่าเมื่อมีข้อห้ามน้อยๆ แต่ซึ่งจะได้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกัน แทนที่จะถือกฎมากมาย ซึ่งประกอบวิชาตรรกวิทยา ข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าข้าพเจ้าถือเพียง4ข้อต่อไปนี้ก็พอแล้ว เพียงแต่ให้ข้าพเจ้าตั้งใจแน่วแน่ ไม่ละเลยในการยึดถือปฏิบัติแต่สักครั้งเดียว ข้อแรก คือไม่ยอมรับอะไรเป็นความจริงเลย เว้นเสียแต่ว่าข้าพเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงแล้ว คือระมัดระวังที่จะเลี่ยงความรีบร้อน หรือความลำเอียง จะไม่ตัดสินเรื่องใดๆ นอกจากจะได้เห็นประจักษ์แจ่มแจ้งในจิตใจ อย่างที่ไม่มีทางจะสงสัยอะไรได้อีกเลย ข้อที่2คือแยกปัญหายากๆแต่ละข้อที่ข้าพเจ้าพิจารณาออกเป็นข้อย่อยๆให้มากที่สุดที่จะทำได้ เพื่อที่จะเฉลยได้ในที่สุด ข้อที่3คือดำเนินความคิดเป็นลำดับไป โดยเริ่มจากเรื่องธรรมดาที่สุด และที่รู้ได้ง่ายที่สุด แล้วค่อยๆค้นคว้าสูงขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งได้ความรู้ในเรื่องที่ซับซ้อน แม้จนกระทั่งสมมุติลำดับในเรื่องที่ไม่มีลำดับก่อนหลังตามธรรมชาติเลย ข้อสุดท้ายคือการสำรวจที่ครบถ้วนอย่างกว้างขวางและทั่วๆไป จนข้าพเจ้าเชื่อแน่ได้ว่ามิได้ละเลยสิ่งใดไว้ จาก Discours de la Méthode กล่าวถึงระเบียบวิธี